ได้ไปเจอ มรดกอันล้ำค่านะครับ อันนี้เป็นลายมือของคุณพ่อ พันตำรวจตรี เมื่อครั้งนะครับ เมื่อครั้งที่เป็นพันตำรวจตรีเขียนไว้ นะวันที่ สิบหก กันยาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เข้าใจว่าน่าจะคัดลอกมาจากหนังสือมรดกอีสานนะครับ เป็นตำราการ ตั้งหิ้งพระนะครับ ของ ภูมิปัญญาโบราณของชาวอีสานนะครับ ท่านได้เขียนเอาไว้ ได้ละเอียดนะว่า เรามีวิธีการ ตั้งหิ้งพระยังไง พระพุทธรูปที่จะนำมาเป็นพระประธานที่หิ้งพระนั้นเป็นพระพุทธรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดการตั้งหิ้งพระตามตำราโบราณอีสานนี้เลยนะครับ การตั้งหิ้งพระนะครับ โบราณอาจารย์อีสานท่านถือว่าหิ้งพระนั้นก็คือของรักษาประจำเรือนนะครับ การตั้งหิ้งพระก็มีสูตรอยู่ว่า ตั้งศาลให้ตั้งเพียงตา ตั้งหิ้งบูชา ให้ตั้งท่วมหัว วันที่นิยมตั้งหิ้งพระกันก็คือวันพฤหัสบดี ที่ไม่ตรงกับวันเดือนดับ วันเก้ากอง วันจม และวันไม่ดีอื่นๆนะครับ สำหรับพระพุทธรูปที่จะนำมาประทับบนหิ้งพระก็จะนิยมเอาพระปรางประจำวันเกิดของหัวหน้าครอบครัว สำหรับทิศที่ควรและไม่ควรหันพระพักตร์ของพระพุทธรูปไปนั้น โบราณท่านว่าไว้ดังนี้นะครับ ถ้าหันพระพักตร์ไปทางทิศอุดรหรือว่าทิศเหนือนั้น ซึ่งเป็น มัชฌิมาทิศ จะทำการใดๆ ผลงานก็จะปานกลางไม่ขึ้นไม่ลง ถ้าหันพระพักตร์ไปทางทิศอีสาน หรือว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นมหัทโนทิศ จะทำการใดๆ ก็จะเจริญยิ่งยิ่งขึ้น ถ้าตั้งพระพุทธรูปให้หันพระพักตร์ไปทางทิศบุรพา หรือว่าทิศตะวันออก ซึ่งเป็นราชาทิศ จะทำการใดๆ ก็จะประสบความสำเร็จ ถ้าตั้งพระพุทธรูป หันพระพักตร์ไปทางทิศอาคเนย์ หรือว่าทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นปฐมทิศ จะทำการใดๆ ก็จะไม่สำเร็จสมดังที่ตั้งใจไว้นะครับ ถ้าตั้งพระพักตร์หันไปทางทิศทักษิณ ซึ่งเป็นจันทานทิศ จะทำการใดๆ ก็จะได้ไม่คุ้มเสีย ถ้าตั้งหันพระพักตร์ไปทางทิศหรดี คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นวิปติสารทิศ จะทำการใดๆ ก็จะนำความเดือดร้อนมาสู่ตนเองและก็ครอบครัวรวมทั้งเพื่อนบ้านด้วย แต่ถ้าตั้งหันพระพักตร์ไปทางทิศประจิม หรือว่าทิศตะวันตก อันนี้หนักเลยครับ เพราะว่าเป็น การกินีทิศ จะทำการใดๆก็มีแต่ความลังเล มีความเดือดร้อน บางทีก็อาจจะถึงขั้นปลิดชีพตัวเองก็ได้นะครับ ถ้าตั้งพระพุทธรูปหันพระพักตร์ไปทางทิศพายัพ หรือว่าทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นโมหทิศ จะทำการใดๆก็มักจะไม่กล้าตัดสินใจแล้วก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เมื่อตั้งหิ้งพระเสร็จก็จะมีการอาราธนาพระพุทธรูปขึ้นแท่น เพื่อกราบไหว้บูชาให้บังเกิดความสุขความเจริญ การบูชาพระนะครับ ให้บูชาด้วยขันห้าหนึ่งขัน แล้วก็น้ำหนึ่งแก้ว เครื่องบูชาก็ควรเปลี่ยนทุกวันพระ การอาราธนาพระนั้น จะอาราธนาได้ทั้งในเวลาที่ตั้งหิ้งพระเสร็จแล้ว แล้วก็เวลาที่นำพระนั้นลงมาสรงน้ำในเวลาวันสงกรานต์ แล้วก็อาราธนาคืนแท่นนะครับ ให้ตั้งนะโมสามจบก่อน แล้วก็ว่าคำอาราธนา แล้วก็ยกพระขึ้นแท่น ให้บูชาดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็กราบสามหน ก็เป็นอันเสร็จพิธีการ นิมนต์หรือว่าการอาราธนาพระขึ้นแท่นนะครับ สำหรับพระพุทธรูปที่จะนำเอามาขึ้นแท่นบูชานะครับ ก็จะนิยมเอาพระประจำวันเกิดของหัวหน้าครอบครัว จึงจะเป็นสิริมงคลแล้วก็บังเกิดความสุขความเจริญ พระประจำวันเกิดโบราณอาจารย์อีสานท่านก็กำหนดไว้ว่าดังนี้ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปปางถวายเนตรเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิด พระพุทธรูปสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ พระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางไสยญาติ พระพุทธรูปประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาท พระพุทธรูปประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางเลไล พระพุทธรูปประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี จะเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ พระพุทธรูปประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันศุกร์จะเป็นพระพุทธรูปปางรำพึง พระพุทธรูปสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรก
ครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็น แนวทางสำหรับผู้ที่กำลังที่มองหาวิธีการติดตั้งหิ้งพระเพื่อที่จะได้นำพระมากราบไหว้ให้เป็นสิริมงคลกับ ตัวเองและครอบครัวนะครับ